14,900 บาทกับกลองชุดจาก Play Drum Boy ที่ทางร้านจัดเซตมาให้อีกแล้ว ตัวนี้เราให้ฉาบแบบครบๆไปด้วยอีก 3 ใบ ไม่ว่าจะเป็นตัว hi-hat คู่หนึ่งได้ฉาบ 16 พิเศษเลยเอา ride ไปด้วยขนาด 20 นิ้ว ตัวกลองเนี่ยจะทำมาจากไม้ poplar ทั้งหมด แล้วกลองเนี่ยจะได้ทั้งหมด 5 ใบ ไม่ว่าจะเป็นทอม 1 ที่ขนาด 10 นิ้ว ทอม 2 ขนาด 12 นิ้ว floor tom 16 นิ้ว snare 14 นิ้ว พิเศษของ snare รุ่นนี้ดูขอบสิ ขอบสูงมากเวลาเราเล่น rimshot เนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างกังวานแล้วก็ลั่นมาก ฉะนั้นเสียงมันจะเพราะเพราะเลยเหมือน snare พวกตัว high-end ทั่วไปเลยที่ได้ขอบสูงขนาดนี้สูงมาก ถ้าวัดจากตรงนี้ขึ้นมานี่เกือบ 1 เซนเลยนะ ดูตัวล็อกตัวอะไรเขาจะค่อนข้างทำออกมาได้ดี มีโลโก้ Play Drum Boy รุ่นนี้จะชื่อรุ่นว่า Polyhydron Series ก็คือเป็นซีรีส์นี้ bass drum มาด้วยขนาด 22 นิ้ว แล้วได้หนัง 2 ชั้นด้วยไม่ว่าจะเป็นด้านตีหรือว่าด้านโชว์ จะเป็น 2 ชั้นทั้งหมด ดูหลักกลองทอม ดูการล็อกของเขาแข็งแรงมากพรีเมียมมาก มีความลึกถึง 18 นิ้ว ให้เสียงที่ค่อนข้างก้องแล้วก็กังวานแล้วก็หนักแน่นมากๆเลย ตัวขาแขวนทอมต่างๆ ที่ออกแบบมาได้แบบหรูหราแล้วก็ดูแพงมาก เป็นแบบเขาด้วยสามารถที่จะปรับองศาแต่ละใบได้แบบอิสระสุดๆ ใช้งานง่ายสุดๆ ของแถมของเราก็จะมีเป็นตัวกระเดื่องให้ดูดีมาก นี่ก็จะเป็นโลโก้ Play Drum Boy แบบนี้ PD นี่เป็นแบบระบบโซ่นะ แล้วก็หัวกระเดื่องก้านอะไรแข็งแรงหมด ดูฐานใหญ่เริ่มเลย จะไม่ครบชุดมันก็ไม่ใช่ AssawaMusic ก็เอาเก้าอี้ไปด้วย นี่จะเป็นเก้าอี้จาก Play Drum Boy ที่สามารถปรับความสูงต่ำได้ แล้วที่ผมชอบกลองชุดนี้มาก ๆ เลยก็คือตัว hi-hat นี่เขาออกแบบมาค่อนข้างแข็งแรง พวกฮาร์ดแวร์ทุกอย่างนี่ทำออกมาได้ดีมาก แข็งแรงมากนี่ก้านเหล็กแข็งปักเลย แล้วดูตัว paddle ตัวที่เหยียบใหญ่แล้วก็หนา ขาเป็นก้านคู่ชุบโครเมียมทั้งหมด แล้วก็พวกฮาร์ดแวร์ยังไม่หมด พวกฮาร์ดแวร์เขาก็จะมีขาฉาบมาให้ แล้วก็ขา ride มาให้ ซึ่งก็เป็นขาก้านคู่ชุบโครเมียมแข็งแรงทั้งหมด ก็ชุดนี้จะเป็นแบบ full set ที่ทางร้านได้คิดออกมาให้แล้วว่า ควรจะมีอะไรบ้างสำหรับใช้ซ้อมใช้ออกงานได้เลยไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้ว แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับใช้เล่นแล้ว ในราคาเพียงแค่ 14,900 บาท ครบครบคุ้มคุ้มจาก AssawaMusic เช่นเคยครับผม จัดส่งและประกอบติดตั้งฟรีเหมือนเดิม